ครับช่วงนี้ก็ใกล้นะครับสิ้นปีแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทำงานเงินเดือนหรือคนที่มีรายได้นะครับพึงประเมินได้ในประเทศไทยก็แน่นอนจะต้องหาเงินนะครับที่เราจะทำการลดภาษีนะครับเพื่อเป็นการช่วยนะครับในการที่ไม่ลดหย่อนภาษีเพื่อเก็บไว้ในอนาคตของเราก็แล้วแต่นะครับซึ่งก็คงหนีไม่พ้นอยู่3เรื่องนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงินช่วงบำเหน็จบำนาญนะครับเงินประกันต่างๆรวมถึงพวกดอกเบี้ยบ้านแล้วก็รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ2ตัวที่มนุษย์เงินเดือนนะครับหรือคนที่มีรายได้เยอะนะครับไม่ควรจะพลาดเป็นอันขาดก็คือเกี่ยวกับกองทุนนะครับที่ชื่อว่า SSF กับ RMF นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นกองทุนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า LTF นะครับซึ่งอันนี้ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับในตอนต้นปีก็เปลี่ยนมาเป็นกองทุนที่ชื่อ SSF นะครับ SSF ย่อมาจาก Super Saving Fund นะครับการลงทุนของเขาคือเราก็ไปซื้อหน่วยลงทุนหรือกองทุนของเขานะครับโดยสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ถึง 30% ของเงินได้พึงประเมินได้แล้วก็สูงสุดปีหนึ่งก็ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับซึ่งเงินที่กองทุน SSF เขาไปลงทุนเขาจะสามารถเอาไปลงทุนได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลหุ้นหรือว่ากองทุนทางเลือกต่างๆนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการถือครองก็จะอยู่ที่10ปีแต่ละปีเนี่ยก็ไม่ต้องมีขั้นต่ำในการซื้อนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกปีต่อเนื่องกันก็ได้นะครับที่สำคัญแล้วเมื่อเราผ่อนครบกำหนดชำระเราทำการซื้อครบกำหนดแล้วเนี่ยเราต้องการจะขายคืนมาเราได้กำไรเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วยในตอนนั้นนะครับอันนี้คือเป็นแบบแรกคือ SSF นะครับ เอามาแทน LTF เมื่อก่อนนั่นเองนะครับส่วนกองทุนที่2นะครับก็คือ เราก็จะนิยมซื้อกันอยู่แล้วมานานนะครับชื่อว่า IF หรือ Retirement Mutual Fund นะครับหรือกองทุนรวม Retirement นั่นเองซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกับ SSF เลยนะครับการถือครองเราสามารถซื้อได้ 30% ของเงินพึงประเมินรายได้ของเราต่อปีแล้วก็มากสุดเนี่ยก็ไม่เกิน 500,000 บาทแต่วงเล็บนิดนึงนะครับ 500,000 บาทที่นี้ก็อาจจะไปรวมกับกองทุนบำเหน็จบำนาญตัวอื่นด้วยเช่นกองทุนประกันสังคมโทษทีครับกองทุน สำรองเลี้ยงชีพต่างๆนะครับกองทุนกบข.อันนี้ก็จะรวมอยู่ใน 500,000 บาทนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะการลงทุนก็คล้ายๆกับ SSF เลยคือสามารถที่จะไปลงทุนใน กิจการหรือว่าอุตสาหกรรมได้หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับหุ้นพันธบัตรกองทุนลีสนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนทางเลือกต่างๆนะครับที่สำคัญแล้วก็คือว่าคุณจะต้องทำการผ่อนอย่างน้อย5ปีแล้วก็จะถ่ายถอนได้หลังอายุ55ปีนะครับซึ่ง ก็ไม่มีขั้นต่ำในการซื้อเหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณจะต้องซื้อต่อเนื่องกันอย่างน้อย5ปีขึ้นไปนะครับสำหรับ2กองทุนก็คือ SSF Super Saving Fund กับ RMF นะครับซึ่งกองทุนดีๆก็มีอยู่ในตลาดเยอะนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ไปลงทุนต่างประเทศนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปีก็หวังว่าพนักงานเงินเดือนที่มีรายได้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีแล้วก็เก็บไว้เพื่อเป็นในอนาคตซะด้วยดีด้วยซ้ำนะครับในช่วงที่การฝากเงินนั้นดอกเบี้ยต่ำเตี้ยและดินแล้วก็คุณก็เอาไปลดภาษีไม่ได้ด้วยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นคลิปความรู้ดีๆที่ผมตั้งใจทำนะครับผมนิษณา กิจทองคำสวัสดีครับ